พวกเขาคือนักบวชผู้ถือดาบ อัศวินผู้สละทางโลก อัศวินเทมพลาร์ องค์กรที่รุ่งเรืองที่สุดและจบลงอย่างน่าเศร้าในยุคกลาง จุดเริ่มต้นของพวกเขาต่ำต้อย อัศวินเพียง 9 คนที่ปฏิญาณตนเพื่อปกป้องผู้แสวงบุญบนเส้นทางอันตราย สู่กรุงเยรูซาเล็มหลังสงครามครูเสดครั้งที่หนึ่ง โดยมีกองบัญชาการอยู่บนเนินพระวิหาร Temple Mount ที่มาของชื่อเทมพลาร์ แต่ในเวลาไม่นาน ด้วยการสนับสนุนจากพระสันตะปาปาและเงินบริจาค พวกเขากลายเป็นองค์กรที่ทรงอำนาจและร่ำรวยที่สุดในยุโรป สร้างระบบธนาคารที่ทันสมัยที่สุดในยุคนั้น มีกองทัพ ปราสาท และที่ดินทั่วทวีป อำนาจของพวกเขาเป็นรองเพียงกษัตริย์เท่านั้น ทว่าความมั่งคั่งก็นำมาซึ่งหายนะ ในวันศุกร์ที่ 13 ตุลาคม ปี 1307 กษัตริย์ฟิลิปที่ 4 แห่งฝรั่งเศส ผู้เป็นหนี้พวกเขามหาศาล ได้สั่งจับกลุ่มอัศวินเทมพลาร์ทั่วประเทศในข้อหานอกรีต พวกเขาถูกทรมานอย่างโหดเหี้ยม และฌาคส์เดอโมเล ประมุขคนสุดท้ายถูกเผาทั้งเป็น การล่มสลายอย่างกระทันหันทำให้เกิดปริศนามากมาย สมบัติมหาศาลของพวกเขาหายไปไหน พวกเขาค้นพบสิ่งใดใต้พระวิหารโซโลมอน จอกศักดิ์สิทธิ์ TheHistoryMyth ชวนคุณขบคิด อัศวินเทมพลาร์ถูกทำลายจนหมดสิ้น หรือความลับของพวกเขายังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน